สักหน่อยครับอย่าร้องไห้นะเลย
ครับ ขอบคุณมากครับแขกทุกท่านที่มาในงานของดิฉันวันนี้ในงานลูกสาวขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอันดับต่อไปก็พ่อเจ้าสาว เอาเราก่อนเราก่อนจะเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันเราเจ้าสาวแม่พูดได้พ่อต้องพูดได้
ในนามของ พ่อของฝ่ายเจ้าสาวผมขอขอบคุณมากตั้งแต่ท่านสสพงษ์เวชจนถึงท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาให้เกียรติมาร่วมในงานนี้ แต่ผมขออภัยในที่นี้ด้วยเพราะว่าผมเองนั้นไม่เคยคิดว่าจะเป็นเจ้าภาพเคยจะไปกินงานของคนอื่นเขา มันก็เลยเกิดการบกพร่องในงานนี้แต่ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว และขออภัยในความไม่สะดวกทั้งของท่าทรายทั้งรถและก็แขกผู้มีเกียรติที่ต้องใช้ซาเล้งร้อนๆอย่างเงี้ย แต่ก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่มาในงานนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโอ้โหบอกจะไม่พูดพูดแล้วจะไม่หยุดอีกต่างหากครับขอกล่าวเรียนเชิญ ฝ่ายพ่อเจ้าบ่าวครับป๋าพง อากงมาพูด
ขอขอบคุณแขกทุกท่านเลยครับ
โอ้โหครับพูดน้อยๆแต่ซึ้งใจมากครับ
ค่ะดิฉันขอขอบคุณแขกที่มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มาในงานมงคลสมรสลูกของดิฉันค่ะ
ครับโอ้โหแหมนี่พูดได้เพราะดีจริงครับงั้นผมก็ ขอกราบ พ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาวและทั้งสองฝ่ายเจ้าสาวก็รออยู่ก่อนนะครับเดี๋ยว เราจะพูดนะ คือ พ่อเจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวพูดแล้วที่นี่หญิงพูด ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณประธานในพิธีนะคะ คือท่านสสพงษ์เวชชาชีวะที่ให้เกียรติมาร่วมงาน แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ ขอบคุณพ่อกับแม่ของเจ้าสาว แล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ของเจ้าบ่าว ที่ทำให้เราได้มีวันนี้ รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆของเจ้าสาวทุกคนที่มาช่วยงานอย่างเต็มที่เลย ก็ขอโทษด้วยที่ ทำให้ลำบากนะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆ สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอบคุณเจ้าบ่าวที่ให้โอกาสให้เราได้ร่วมชีวิตกันค่ะ
โอ้โหเจ้าสาวพูดเก่งสมเป็นเจ้าสาวตำลึงทองนะครับ ครับโอกาสนี้ก็ขอเชิญเจ้าบ่าวพูด
ครับผมก็ขอขอบคุณ พ่อแม่ฝั่งเจ้าสาวนะครับแล้วก็ฝั่งเจ้าบ่าวที่ช่วยกันให้ทำให้วันนี้มีงานมงคลที่ดี และสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามาช่วยจัดงานวันนี้ให้สำเร็จครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆที่เสียสละเวลา อันมีค่า มาร่วมงานวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับตบมือเสียงดังครับโอ้โห ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวพูดกันเก่งน่ารักทั้งคู่ครับ งั้นก็ ไม่มีอะไรก็ผมก็ขอกราบเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายทั้งพร้อมบ่าวสาวก็ขอตามอัธยาศัยลงต้อนรับแขก ครับ ครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเสียงเพลง ที่นี่นะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับนะฮะ เดี๋ยวมาสนุกกันต่อนะครับนะฮะ